อ่ะ มาดูกันต่อนะเด็กๆนะ เทคนิคคณิตที่เด็กๆควรจะต้องรู้ เพื่อที่จะทำให้เราทำโจทย์ที่มันซับซ้อนได้ง่ายขึ้น เพื่อที่จะทำให้เราทำโจทย์ที่มันคิดยาวๆให้มันสั้นลงนะหาเทคนิคที่จะเป็นเช่นนั้นเนี่ยไม่หาได้ง่ายๆนะครูมาสรุปให้เราดูเป็นเทคนิคเทคนิคไป เพราะฉะนั้นแต่ละเทคนิคสำคัญมากนะ ถ้าเด็กๆทำเป็นจำได้รู้วิธีใช้ แล้วรู้ว่าเอาไปใช้ตอนไหนเด็กๆจะสามารถที่จะทำอะไรที่มันซับซ้อนได้เร็วได้ง่ายขึ้น ในขณะที่บางทีทำตรงๆมันยากมากนะโอเคไหมครับ เรามาดูเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ครูบอกเด็กๆได้เลยว่า เด็กๆจะต้องดอกจันเอาไว้ เพราะว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะสำคัญมากๆสำคัญยังไงเด็กๆมาดูเทคนิคนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดอัลฟานะสัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของตัวอัลฟานะเด็กๆจำไว้ก็ได้นะเด็กๆม.ต้นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับมัน ตัวนี้คือเบต้านะอัลฟาเบต้าส่วนใหญ่เราจะเจอในวิชาวิทยาศาสตร์นะแต่ว่าเราเอามาใช้ในคณิตศาสตร์กัน เพราะมันก็เป็นสัญลักษณ์เป็นตัวอักษรตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าอัลฟาและเบต้าเป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองบวก ax บวก b เท่ากับ 0 ถามว่า a จะเป็นอะไร b จะเป็นอะไร เรามาดูกัน วิธีการเด็กๆจำเทคนิคเอาไว้เลยนะ ถ้าคำตอบอันนี้แปลว่าคำตอบของสมการนี้มี 2 คำตอบ สมการจึงเป็นสมการกำลังสอง ดังนั้นวิธีการหรือเทคนิคคืออะไรนะ เด็กๆจำไว้เลยถ้าอะไรก็ตามเป็นคำตอบของสมการเราสามารถเขียนสมการนะเราสามารถเขียนสมการออกมาได้แบบนี้เด็กๆดูนะเราจะได้ว่าถ้าเกิดอัลฟาและเบต้าเป็นคำตอบของสมการเราจะเขียนได้ว่าเป็น x ลบอัลฟา คูณกับ x ลบเบต้าคูณกันเสร็จแล้วเท่ากับ 0 เราจะเริ่มต้นแบบนี้เสมอเลยนะสมมุติว่าบอกว่าถ้าเกิด 2 แล้วก็ 3 เป็นคำตอบของสมการสมการหนึ่งถามว่าสมการนั้นคืออะไร เราก็จะเขียนเป็น x ลบ2คูณ x ลบ3เท่ากับ 0 แล้วก็คูณให้เขาดูได้เท่าไหร่ นั่นแหละคือสมการที่จะมีเลขนั้นเลขนี้เป็นคำตอบของสมการ แต่ประเด็นของเราคืออะไร ประเด็นของเราก็คือถ้าเกิดเขียนออกมาอยู่ในรูปแบบนี้นะหน้า x กำลังสองเป็น 1 หน้า x กำลัง1เป็น a ตัวที่ไม่มี x เป็น b อีกฝั่งเป็น 0 ถามว่า a จะต้องเป็นอะไร b จะต้องเป็นอะไร จึงจะมีอัลฟาและเบต้าเป็นคำตอบของสมการนะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ได้คำตอบเพราะเรายังไม่ได้คูณนะเราก็จัดการคูณซะเด็กๆควรจะคูณกันเป็นหมดทุกคนแล้ววิธีการคูณก็คือเอาหน้าคูณหน้าหน้าคูณหลังหลังคูณหน้าหลังคูณหลังนะเด็กๆน่าจะแม่นกันอยู่แล้วนะคนไหนยังไม่แม่นไปฝึกนะคูณพหุนามนะหน้าคูณหน้าก็ได้ x คูณ x เป็น x กำลังสอง หน้าคูณหลังก็คือ x คูณลบเบต้า x ลบเบต้าก็เป็นลบเบต้า x นะแล้วก็บวกกับหลังคูณหน้าหลังก็คือลบเบอัลฟาคูณกับ x ก็เป็นลบอัลฟา x แล้วก็หลังคูณหลังก็เป็นลบอัลฟาคูณลบเบต้าก็เป็นลบเจอลบเป็นบวกอัลฟาคูณด้วยเบต้าแล้วเท่ากับ0นะสังเกตดูมันใกล้เคียงแล้วนะมันใกล้เคียงแล้วแต่สังเกตดูนะไอ้ตัวที่เป็น a เนี่ยมันเกิดจากเทอมที่เป็น x เนี่ย กำลังหนึ่งข้อนี้จะสังเกตว่าเด็กๆจะสังเกตว่ามีเทอมที่เป็น x กำลังหนึ่งอยู่2เทอม2เทอมนี้สามารถบวกลบกันได้นะ2เทอมนี้สามารถบวกลบกันได้เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถรวมกันได้นะอ่ะเราก็มารวมกันดูเอา x กำลังสองลบสังเกตนะครูจะเอาตัว x ออกมาตรงนี้จะกลายเป็นอะไรเบต้าบวกอัลฟาครูจัดนิดหนึ่งเป็นอัลฟาบวกเบต้า แล้วก็บวกกับอัลฟาเบต้าโอเคไหมอย่างนี้ แน่เมื่อเราจัดรูปอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยไปเทียบนะครูเลื่อนขึ้นนิดนึงแล้วเราค่อยไปเทียบดูนะเวลาเราเทียบกับอะไรเราเทียบกับตัวนี้สังเกตดูนะเทียบกับตัวนี้คือ x กำลังสองบวกด้วย ax แล้วก็บวกด้วย b เท่ากับ0นะเวลาเราเทียบตัวต่อตัวเลยตัวต่อตัวคืออะไร x กับ x เฮ้ย x กำลังสองกับ x กำลังสองก็โอเคละสังเกตดูไอ้ตัวนี้มันก็คืออะไรนั่นเองไอ้ตัวนี้มันคือ a เพราะมันคือตัวที่อยู่หน้า x ส่วนตัวนี้ก็คืออะไรตัวนี้ก็คือ b แปลว่าอะไรแปลว่าข้อนี้เขาถามว่าถ้าเกิดอัลฟาและเบต้าเป็นคำตอบของสมการนี้นะ a เป็นอะไร b เป็นอะไรเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่านะก็จะได้ว่า a จะเป็นลบอัลฟาบวกด้วยเบต้า แล้วก็ b เป็นอัลฟาคูณด้วยเบต้า นะนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้นะนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้แต่สิ่งที่ครูอยากจะให้เด็กๆจำนะสิ่งที่ครูอยากจะให้เด็กๆจำนะคืออะไร เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนิดนึงให้ฟังนะแล้วเด็กๆจะได้จำง่ายขึ้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยเด็กๆจะ ดูแล้วมันงงนะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะเพื่อที่เด็กๆจะต้องจำนะครูบอกว่าสมมุติครูบอกว่านะ ถ้า2กับลบ3เป็นคำตอบของสมการ นะของสมการอะไรก็ไม่รู้อะนะเป็นคำตอบของสมการนะ จงหาสมการนั้นนะจงหาสมการนั้น นะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูก่อนนะเทคนิคของเราคืออะไรเทคนิคของเราเหมือนเดิมนะวิธีการก็คือถ้าเกิด2กับลบ3เป็นคำตอบของสมการสมการหนึ่งเราจะได้ว่าสมการนั้นคือ x ลบ2คูณกับ x ลบเจอลบเป็นบวกเนี่ย บวก3เท่ากับ0ให้เด็กๆสังเกตดูนะไอ้ตัวเนี้ยเครื่องหมายตรงข้ามไอ้นี้เครื่องหมายตรงข้ามแล้วจับคูณนะแล้วครูจะคูณให้เร็วๆนะเวลาคูณเราก็จะได้อะไรเราก็จะได้เป็น <coughs> เวลาเราคูณเราก็จะได้เป็นอะไร x กำลัง2บวก x แล้วก็ลบ6เท่ากับ0นี่คือสมการที่เขาสนใจนะเขาสนใจสมการนี้แต่สิ่งที่ครูจะบอกเด็กๆคืออะไรเด็กๆตั้งใจฟังนะครับเด็กๆตั้งใจฟังจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะจุดนี้เป็นจุดสำคัญคืออะไรนะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะ สัมประสิทธิ์ตรงนี้คือ1ตัวนี้คือลบ6ให้เด็กๆดูอันนี้คือคำตอบของสมการนะคำตอบของสมการคือ2กับลบ3แล้วพจน์กลางพจน์ที่อยู่หน้า x กำลังหนึ่งเนี่ยสังเกตมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่เอา2ตัวนี้มาทำอะไรกันมาบวกกันเครื่องหมายตรงข้ามเข้าใจไหมเนี่ยอัลฟาบวกเบต้าก็คือเป็นคำตอบของสมการใช่ไหมบวกกันได้เท่าไหร่เครื่องหมายตรงข้ามเหมือนอย่างนี้เลยเอา2กับลบ3มาบวกกันได้ลบ1แล้วเครื่องหมายตรงข้ามก็คือเป็น1โทษทีขึ้นไปอีกนิดนึงนะขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็อีกอันนึงคืออะไรสังเกตตัวหลังนะเทอมหลังเนี่ยมันเกิดจากอะไรอัลฟาคูณเบต้าก็คือเอาคำตอบ2คำตอบมาคูณกันเครื่องหมายเหมือนเดิมเครื่องหมายเหมือนเดิมก็คือไม่เปลี่ยนเครื่องหมายมันก็แปลว่าอะไรแปลว่าพจน์หลังของมันเนี่ยจะเกิดจากตัวนี้กับตัวนี้คูณกันเครื่องหมายเหมือนเดิมก็คือ2คูณลบ3ได้เป็นลบ6ทันไหม เทอมกลางนะสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่งเกิดจาก2ตัวนี้เกิดจากผลบวกของคำตอบของสมการเครื่องหมายตรงข้าม เทอม3เกิดจาก2ตัวนี้คำตอบของสมการคูณกันเครื่องหมายเหมือนเดิมนี่คือเทคนิคที่เด็กๆจะต้องจำให้ได้นะนี่คือเทคนิคที่เด็กๆจะต้องจำมันให้ได้ โอเคไหมโอเคไหม นะเด็กๆจำนะจำนะจำนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้แบบเนี้ยเอาไปใช้ในกรณีที่โจทย์มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะเอาตรงเนี้ยเอาตัวเนี้ยอัลฟาบวกเบต้าเครื่องหมายตรงข้ามกับอัลฟาคูณเบต้าเอาไปใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคนะครับยังมีเทคนิคอื่นๆอีกนะยังมีเทคนิคอื่นๆอีกเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างโอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเทคนิคถัดไป